คลิกไปที่ลงทะเบียน อีเมลแนะนำเป็น Gmail ให้สมัครใหม่ ผมก็จะใส่ภาษาไทยเช่นเคย เลือกใบขับขี่ จากนั้นก็จะขึ้นว่าตรวจสอบแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครนะครับ เว็บหรือแอปที่ใช้ซื้อขายสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ในแง่ของจำนวนผู้ใช้นะครับ แล้วก็ User ของผู้สมัครนะครับ เยอะเป็นอันดับหนึ่งของโลกนั่นก็คือ Binance นะครับ วันนี้ผมจะสมัครนะครับ ผ่านในเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ แล้วก็จะใช้แอปพลิเคชันฝั่งของ Android นะครับ ก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในฝั่งของ Play Store นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ฝั่งของ iOS ก็วิธีก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ต่างกันนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตใช้ของฝั่ง Android นะครับ เพราะว่าโปรแกรมแอปอัดหน้าจอนี่มันมันค่อนข้างจะเซ็นเซอร์อะไรได้เลยนะ ผมขี้เกียจตัดต่อนะครับนะครับก่อนอื่นนะครับให้เข้ามาในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Binance ไปเลยนะครับ ตามนี้นะครับในส่วนของมันจะตัวเล็กหน่อยนะครับ ก็ให้เข้าไปติ๊กที่ขีดสามขีดนะครับ ผมตั้งเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปไว้นะครับ มันจะมุมมองเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ถ้าเกิดเอาออกมันก็จะเห็นใหญ่หน่อยนะครับ ในส่วนของอพิมพ์เข้ามาใน Binance แล้วเนี่ยครับ ก็ให้เข้าไปที่ binance dot com นะครับ ดูที่อยู่นะครับ ยู อาร์ แอล ให้ดีนะครับ เพราะว่ามันเป็นเว็บที่มีการใช้เยอะนะครับ อาจจะมีพวก phishing นะครับ ให้เรากรอกข้อมูลได้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วนะครับเขาก็จะแสดงรายละเอียดนะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราอยากให้มันเหมือนหน้าจอคอม เพื่อจะได้อ่านรายละเอียดก่อนเนี่ยให้เข้ามาติ๊กที่ขีดสามขีดแล้วก็ติ๊กถูกที่เวอร์ชันเดสก์ท็อปครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าเราสามารถสมัครผ่านแอปก็ได้นะครับ ก็คือสแกนผ่าน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับการสมัครนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้ปรับเป็นภาษาไทยก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เป็นภาษาไทยให้มาที่ขีดสามขีดนะตรงนี้ครับด้านขวามือ แล้วให้เลือกรูปลูกโลกนะครับ ติ๊กเข้าไป ก็จะมีให้เลือกภาษานะครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยนะครับ ครับนั้นผมขออนุญาตปรับมาออกจากเวอร์ชันเดสก์ท็อปก่อนนะครับ มันจะได้ดูใหญ่ หลังจากนั้นนะครับ ให้คลิกไปที่ลงทะเบียนนะครับ พอคลิกลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ จะเข้ามาสู่หน้าการสร้างบัญชี Binance นะครับ ก็ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ อีเมลหรือโทรศัพท์นะครับ นี้ผมจะใช้อีเมลนะครับ อีเมลแนะนำนะครับ ก็ให้สมัครเป็น Gmail นะครับ จะทำธุรกรรมสะดวกนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะง่ายนะครับ แล้วก็แนะนำให้สมัครใหม่นะครับ ให้แยกจากบัญชีอื่นเลยนะครับ ของผมนี่มีกระดานเทรดของไทยนะครับ ข้อดีของ Binance คือว่าค่าธรรมเนียมถูกกว่ากระดานเทรดของไทยหลายๆ หลายๆแบรนด์นะครับ อันนี้ผมมีของไทยแล้วผมก็จะมาสมัครของ Binance มากครับ ผมจะใช้อีเมลนะครับ ดังนั้นก็ให้ใส่อีเมลเข้าไปเลยนะครับ ขออนุญาตใส่อีเมลสักครู่นะครับ ครับ ใส่อีเมลแล้วนะครับ เราก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ โดยเงื่อนไขของรหัสผ่านนะครับ อย่างน้อยต้องมี แปด อักขระนะครับ แล้วก็อย่างน้อยประกอบไปด้วยตัวเลขนะครับ แล้วก็ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้ผมก็จะขออนุญาตใส่ก่อนนะครับ ครับ ใส่รหัสผ่านแล้วนะครับ ถ้าใส่ครบตามเงื่อนไขก็จะขึ้นติ๊กถูกทั้งสามข้อครับ ในส่วนของช่อง reference ไอ ดี นะครับ ถ้ามีก็ใส่ไปนะครับ ก็แนะนำให้ใส่ของผมนะครับ ที่อยู่ใต้คลิปนะครับ เพราะว่าจะได้อัตราค่าธรรมเนียมในการเทรดนะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนลด หลังจากใส่ reference ไอ ดี แล้วนะครับ ก็ให้ติ๊กถูกในการที่เราอ่านแล้วยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการนะครับ หลังจากนั้นก็กดสร้างบัญชี พอกดสร้างบัญชีเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะมีหน้าต่างการตรวจสอบความปลอดภัยครับ โดยให้เราเลื่อนจิ๊กซอว์นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้มาซ้อนทับกัน หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะส่งรหัสหกหลักเข้าไปในอีเมลของเรานะครับ แล้วให้เรากรอก หลังจากเรายืนยันรหัสผ่านทางอีเมลนะครับ ที่เขาส่งมาให้แล้วก็จะเข้ามาหน้าการสมัครเสร็จสิ้นนะครับ ข้อมูลมันก็จะเด้งมาให้ตรวจสอบความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเราควรจะเปิดการใช้บริการความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยืนยันรหัสผ่านโทรศัพท์ หรือการใช้งาน ทู เอฟ เอ นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ จะมีรหัสที่อยู่ในแอปของ Google Authenticator นะครับ มันจะเปลี่ยนทุก สามสิบ วินาทีหรือ หนึ่ง นาทีเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ โดยให้เราดาวน์โหลดตัวนี้เข้าไว้ในเครื่องด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราไป Verify นะครับหรือยืนยันตัวตนก่อนนะครับ หลังจากเพิ่งสมัครเข้ามา จะสมัครโดยใช้ดาวน์โหลดแอป แล้วก็ไปยืนยันตัวตนในนั้นก็ได้ หรือยืนยันตัวตนในนี้ก่อน ผมจะยืนยันตัวตนนะครับในเว็บเบราว์เซอร์นี้ก่อนนะครับ โดยไปที่ ข้อมูล รูปคนตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าข้อมูลขวามือนี่นะครับ จะขึ้นว่ายังไม่ได้ยืนยันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้มาที่หัวข้อ ข้อมูลระบุตัวตน การยืนยันตัวตนนะครับมีหลายระดับนะครับ โดยระดับแรกเนี่ยจะเป็นระดับพื้นฐาน นะครับ คือมีขีดจำกัดเรื่องของคริปโตก็คือฝากเนี่ยครับไม่มี limit นะครับ แต่การถอนเนี่ยจะถอนได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หก บี ที ซี โดยให้เลือกนะครับตรงนี้นะครับให้เป็น ประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้นก็กดยืนยันตัวตนนะครับ เขาจะใช้เวลาตรวจสอบประมาณหนึ่งวันนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เขาให้ใส่ สัญชาตินะครับ ก็เราเลือกไปที่สัญชาติไทยนะครับ ใส่ชื่อจริง นามสกุลนะครับ ชื่อกลางไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ อันนี้เป็นคริสตศักราชนะครับ หลังจากนั้นก็กด ดำเนินการต่อ ข้อมูลนี้ผมจะลองพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยนะครับ จะผ่านไหมอย่ามาดูกันนะครับ แล้วก็พิมพ์เสร็จนะครับ ก็กด ต่อ จากนั้นก็ให้ใส่ชื่อนะครับ ที่อยู่ รหัสไปรษณีย์แล้วก็เมืองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นจังหวัด ผมก็จะใส่ภาษาไทยเช่นเคยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็กด ต่อ จากนั้นก็จะขึ้นมาว่าการยืนยัน ขั้นพื้นฐานสำเร็จนะครับ ก็เริ่ม เทรดหรืออัปเกรดเพื่อรับขีดจำกัดได้นะครับ ก็กดตกลง ครับ จากนั้นก็จะขึ้นว่าตรวจสอบแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ฝากเงินไม่เยอะนะครับ อาจจะ ยืนยันตัวตนขั้นพื้นฐานก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการใช้ฟีเจอร์นะครับที่เยอะขึ้นนะครับ ก็ ยืนยันอีกขั้นหนึ่งได้นะครับ โดยการถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ สแกนหน้านะครับ ครับสำหรับใครที่นะครับอยากจะ ใช้ ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ นะครับ ก็ให้ยืนยันตัวตนระดับกลางเพิ่มอีกนะครับ ซึ่งอันนี้เรายืนยันไปแล้วนะครับ ก็คือให้กดยืนยันตอนนี้ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะให้เห็นหน้านี้ง่ายๆนะครับ ก็ให้เข้ามาที่ขีดสามขีดนะครับ แล้วก็ ติ๊กถูกที่เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ก็จะเป็นมุมมองหน้าเว็บ แบบหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้เรานะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการดำเนินการ ซึ่งข้อมูลในการยืนยันระดับกลางนะครับ เขาก็จะประกอบด้วยข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดนะครับ เอกสารที่ ราชการออกให้ การจดจำใบหน้าระยะเวลาการตรวจสอบก็ สิบ วันนะครับ ซึ่งก็จะมีในเรื่องของสิทธิพิเศษก็คือการวงเงินการถอนนะครับที่เพิ่มขึ้นนะครับ ขีดจำกัดในการธุรกรรม พี ทู พี นะครับ แล้วก็ การฝากคริปโตนะครับ หรือการถอนคริปโตนะครับ ก็ เป็น หนึ่งร้อย บี ที ซี นะครับ แล้วก็การใช้ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ ซึ่งผมก็จะยืนยัน ระดับกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือกดยืนยันตอนนี้ การยืนยันระดับกลางนะครับ ก็ให้เลือกไปที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นเอกสารที่ทางราชการออกให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรประชาชน หนังสือเดินทางหรือใบขับขี่นะครับ ในที่นี้ผมเลือกใบขับขี่นะครับ ก็กด ติ๊กที่ใบขับขี่ แล้วก็กดต่อไปได้เลย เขาก็จะระบุว่าจะต้องใบขับขี่เนี่ยจะต้องออกโดยรัฐบาลนะครับ และเป็นเอกสารฉบับขนาดเต็มไม่มีการแก้ไขและวางเอกสารบนพื้นหลังสีเดียวนะครับ เป็นภาพสีที่อ่านง่ายนะครับ มีแสงสว่างเพียงพอนะครับ ไม่เป็นภาพขาวดำและไม่เป็นเอกสารที่แก้ไขหรือหมดอายุนะครับ ก็ให้กดที่รูปกล้องแล้วก็ถ่ายภาพหรืออัปโหลดได้เลย หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้ถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ โดยเป็น รูปเซลฟี่ที่ ตัวเองด้วยสีหน้าที่เป็นกลางนะครับ ก็คือไม่ไม่แสดงอาการ ยิ้มจนเกินไปนะครับ หรือเศร้า ในส่วนของตรวจสอบให้แน่ใจว่าสามารถมองเห็นใบหน้าทั้งหมดนะครับ และไม่ได้หลับตานะครับ แล้วหรืออย่าครอปภาพของบัตรประชาชนหรือใบขับขี่มานะครับ ห้ามปิดบังหรือเปลี่ยนแปลงใบหน้านะครับ ห้ามสวมหมวกห้ามแต่งรูปห้ามใช้ฟิลเตอร์นะครับ หรือมีเครื่องสวมศีรษะครับ หลังจากนั้นก็กดที่รูปกล้อง นะครับ เพื่อ ถ่ายภาพได้เลย หลังจากที่เราถ่ายรูปเซลฟี่แล้วนะครับ เขาก็จะให้อัปโหลดใบหน้านะครับ โดยนะครับหลีกเลี่ยงการสวมหมวก การสวมแว่นตา และการ ใช้ตัวกรองต่างๆ มีแสงเพียงพอ นะครับ หลังจากนั้นก็กดต่อไปนะครับ ก็โดยให้วางใบหน้าอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่เขากำหนดไว้นะครับ ครับระหว่างการถ่ายภาพนะครับ เขาก็จะมีพูดเป็นภาษาไทยนะครับ ว่าโปรดอ้าปาก โปรดส่ายหัวนะครับ หรือโปรดกระพริบตา หลังจากนั้นเขาก็จะขึ้นอัปโหลดว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ ก็วันที่เสร็จสิ้นโดยประมาณก็ประมาณวันที่ สิบเจ็ด นะครับ เดือนเก้า นะครับ ก็สิบกว่าวันนะครับ จากนั้นก็กดตกลง ก็จะกลับมาหน้า การยืนยันตัวตนนะครับ จะเห็นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ โอเคครับ ก็ พอจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆได้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ในตลาดคริปโตนี้คือเสี่ยงมากๆนะครับ ไม่ได้ชี้ชวนในการลงทุนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมและรับฟังนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวในส่วนของการ ฝากเงินเข้า Binance หรือการไปทำอย่างอื่น อย่างเช่นทำฟาร์มทำ อะไรพวกนี้เพื่อให้เงินมันงอกเงยนะเดี๋ยวก็จะมาแนะนำในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ